ในวินาทีนี้แหละที่พวกเราทุกคนจะได้ถอดถอนความคิดสำคัญผิด ในวินาทีนี้แหละที่พวกเราทุกคนจะได้ชำระล้างความเชื่อ หรือความทรงจำที่ติดยึดอยู่ในจิตใต้สำนึกของอดีต ทุกภพทุกชาติ แม้แต่ความทรงจำที่ติดยึดอยู่ในระดับอะตอม ยีน และ DNA ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ และวิวัฒนาการแห่งกาลเวลา เราต้องชำระล้างระบบนี้ทั้งหมด เพื่อที่เราจะได้อัปโหลดวงจรใหม่ที่เหนือกว่านั้น คือวงจรความตระหนักรู้ในระดับวิวัฒนาการขั้นสูงสุด จากจิตสำนึกใหม่ The Immortal Truth สัจธรรมนิรันดร์ เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชทางจิตวิญญาณระดับโลก Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 8 ตอนที่ 3 เมื่อเราได้รับรู้ถึงประสบการณ์อันยอดเยี่ยมนี้แล้ว พวกเรามนุษย์ทุกคนจะสามารถก้าวกระโดดจากวงจรเก่า เช่นรูปแบบกระบวนการทางฟิสิกส์ หรือ quantum leap เป็นการก้าวกระโดดของจิตวิญญาณที่เรียกว่า Spiritual Leap ทั้งการก้าวกระโดดของ Spiritual Leap และการก้าวกระโดดของ Quantum Leap มีความลึกซึ้งอย่างยิ่ง จึงขอให้ทุกคนรู้สึกตามผมดังนี้ ความรู้สึกของเรากำลังเข้าสู่ระดับของยีน เซลล์ DNA จนถึงอะตอม นิวเคลียส และควาร์ก ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดในระดับไบโอพลาสมาที่เรียกว่าสิ่งมีชีวิตของโลกและจักรวาล แล้วในที่สุดเราทุกคนก็จะสัมผัสความรับรู้ในระดับความจริง ความจริงที่เรากำลังเรียนรู้เรียกว่าวิทยาศาสตร์แห่งปัญญาญาณ วิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณยุคใหม่ หรือความรู้แจ้งแห่งชีวิตที่ล้ำลึกและอุดมสมบูรณ์ที่สุด กล่าวได้ว่า การบรรลุถึงธรรมชาติในความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง พวกเราต้องทำความเข้าใจว่า ธรรมชาติในความเป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง มันก็คือความสมบูรณ์แบบที่สมบูรณ์แบบที่สุด ดังนั้นเมื่อเราเข้าถึงความสงบของสติ การรับรู้ของสมาธิ ความรับรู้ของความสงบสูงสุด หรือปัญญาญาณ คือการเข้าถึงสัจธรรมล้วนๆที่ผมได้กล่าวมาตลอด อย่างไรก็ตาม ที่กล่าวว่าความสมบูรณ์แบบนั้น แท้จริงแล้วเป็นแค่สภาวะที่เกิดขึ้น ในขณะที่จิตดวงนี้เข้าไปรู้เท่านั้น เมื่อจิตดวงนี้เข้าไปรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คือการเข้าถึงจิตจักรวาลหรือจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่ได้รับการปลดปล่อยตัวเอง เข้าสู่ความรับรู้ที่เป็นประสบการณ์ขั้นสูงสุด ขอให้เชื่อมกระแสจิตกับผมอีกครั้งหนึ่ง ในธรรมชาติอันล้ำลึกนี้ ที่จะทำให้พวกเราทุกคนได้ค้นพบกระบวนการชีวิตลึกซึ้ง ด้วยเหตุว่ากระบวนการแห่งชีวิตนั้นเต็มไปด้วยธรรมชาติ เปล่งรัศมีเจิดจรัสและไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งยังเป็นธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอม และล้ำลึกในตัวของธรรมชาตินั่นเอง โดยไม่อาจหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้อีกด้วย ความรับรู้อันแสนวิเศษนี้จึงเข้าไปถึงประสบการณ์สูงสุด เมื่อเราฝึกฝน เราจะเข้าถึงธรรมชาตินี้เป็นการเข้าถึงอนุภาคของจิตในระดับควาร์ก ซึ่งเป็นอะตอมที่เล็กที่สุดที่ผมไล่วงจรให้พวกเราได้รับรู้ไปก่อนหน้านี้ ผมขอไล่วงจรดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง โดยเริ่มต้นตั้งแต่การสัมผัสกับความรู้สึกที่เข้าไปสู่ธรรมชาติที่ลึกซึ้งที่สุด ในระดับของอะตอมและเซลล์ มีความรู้สึกว่าเซลล์และอะตอมในร่างกายของเราเกิดความซาบซ่านขึ้น ขอให้พวกเราทุกคนลองปฏิบัติจิต และทำความรู้สึกว่า ในขณะนี้เซลล์และอะตอมในร่างกายกำลังเกิดการสั่นสะเทือนอย่างวูบวาบ อาการวูบวาบที่เกิดขึ้น คือมีความรู้สึกว่ากำลังเจิดจรัส มีพลังงานเหมือนเพชรเม็ดงาม ที่กำลังพวยพุ่งอยู่ในจิต และอยู่ในความรู้สึกของเรา เกิดความรู้สึกเหมือนเราอยู่ใจกลางของดวงอาทิตย์ และเกิดการวาบขึ้นพร้อมกัน จากนั้นจิตทุกดวงในตัวเราทุกอะตอมในตัวเรา สนามพลังจิตทั่วทั้งจักรวาล จิตวิญญาณทั่วทั้งจักรวาล ก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนในระดับอนุภาค ทางควอนตัมที่เราถ่ายทอดฝึกฝนร่วมกันอยู่ในขณะนี้ เมื่อสนามพลังความรับรู้ในระดับจิตใต้สำนึกของเราได้รับการกระตุ้นด้วยกระบวนการฝึกฝนตัวเอง และรับรู้อย่างลึกซึ้งอยู่ตลอดเวลา ด้วยการเจาะรหัส เปิดสมการถอดรหัสล็อกของวงจรในชีวิตผ่าน DNA ยีน อะตอม ผ่านระดับต่างๆ ในร่างกายของเราตั้งแต่อนุภาคที่เล็กที่สุด จนถึงธรรมชาติในระดับสูงสุด คือจิตวิญญาณ นั่นคือการถอดรหัสทั้งหมดในจิตวิญญาณ รับรู้ธรรมชาติชีวิตที่แท้จริง เมื่อเราค้นพบประสบการณ์นี้ร่วมกัน จิตวิญญาณของเราเรียนรู้ทุกอย่างในชีวิตได้อย่างง่ายดาย ขณะที่เราเข้าใจความจริงสูงสุด เราจะเห็นว่าชีวิตเป็นเพียงธรรมชาติสรรพสิ่งในจักรวาล แม้แต่ตัวเราทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลล้วนแล้วแต่เป็นสภาวะความมีอยู่เท่านั้นเอง นี่คือการที่เราค่อยๆเชื่อมจิตของเรากับประสบการณ์ เป็นการเชื่อมต่อกับความมีสติ เชื่อมต่อกับพลังงานในกระแสจิตของเรา และเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งไปกระตุ้นการทำงานในเซลล์ อะตอม DNA หรือยีน ที่เรากำลังกระตุ้นไปทั่วทั้งระบบในจิตวิญญาณของเรา และสมองของเรา การทำงานของต่อมใต้สมองที่เรารับรู้ได้ เมื่อเรามีวิวัฒนาการทางจิตมากขึ้น หรือการหยั่งรู้มากขึ้น เช่นเดียวกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเราในขณะนี้ คือการวาร์ปทางควอนตัมที่เซลล์สมองของเราในต่อมแกนดูราที่ทุกคนเพ่งความรู้สึกไปที่ใจกลางสมอง และเกิดความรู้สึกที่ใจกลางสมอง จงใช้สมาธิและใช้จิตเพ่งไปที่ใจกลางสมองอีกครั้งหนึ่ง พวกเราจะเกิดความรู้สึกสั่นสะเทือนทางการรับรู้ขึ้น อาการเช่นนี้แหละที่เรียกว่าอาการวาร์ปทางควอนตัม เมื่อเราเพ่งความรู้สึกไปที่ใจกลางสมองที่เป็นเซลล์ ก้อนเนื้อกลมๆ ติดกับก้อนเนื้อกลมๆนั้น มีก้อนเนื้อเท่ากับเมล็ดถั่วเขียว จากนั้นเราเชื่อมอีกครั้งหนึ่ง ให้เกิดการสั่นสะเทือนทางควอนตัม นั่นแหละ คือความรู้สึกที่จิตได้ไปรับประสบการณ์ เกิดการบันทึก จดจำ เข้าถึงความรับรู้ที่แท้จริง และเกิดความเข้าใจ เมื่อเราสัมผัสกับสภาวะเซลล์ทั้งหลายที่มา spark กับสมองของเรา เมื่อเราฝึกฝนจนเกิดการสั่นสะเทือนตั้งแต่ใจกลางสมองของเรา ที่เราสัมผัสได้ แผ่ซ่านไปทุกเซลล์และอะตอมในร่างกายของเรา ด้วยความรู้สึกเชื่อมต่อวงจรนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในระดับควอนตัมก็คือ เราจะสามารถรับรู้สภาวะของสนามพลังนั้นได้ เมื่อเราเข้าถึงธรรมชาติอย่างแท้จริงของจิต ขอให้พวกเราทุกคนได้เข้าถึงความรู้สึกนี้ เป็นเบื้องต้น นั่นคือความรู้สึกของความรัก ความเมตตา ความสุข การมีสติ มีปัญญา และตระหนักรู้ความจริง ความจริงที่เรารู้จักตัวเราเองและรู้สึกถึงความมีอยู่ของตัวเราเองทั้งหมดนี้คือการค้นพบกระบวนการชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและจักรวาลโดยผ่านการหล่อหลอมเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของความเป็นมนุษย์ผ่านสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญและไม่บังเอิญ ตั้งแต่เรามีลมหายใจขอให้รู้เพียงแต่ว่านี่คือเส้นทางชีวิตและจิตวิญญาณอันเร้นลับ ที่เราต่างจะต้องเปิดรหัสลับทั้งหมดนี้ให้ได้ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่หรือก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไป การเรียนรู้สัจธรรมการค้นพบจิตสำนึกอันสูงส่ง และการบรรลุถึงธรรมชาติแห่งจิตเดิมแท้ ล้วนเป็นภารกิจสำคัญที่สุดของจิตวิญญาณมนุษย์ทุกดวงที่ลงมามีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์โลก ดวงนี้ ดังนั้นผมจึงขอเปิดความลับและขอให้พวกเราทุกคนได้ถ่ายทอดความลับอันยิ่งใหญ่นี้พร้อมกันกับผมในวินาทีนี้เพื่อให้เกิดการสั่นสะเทือนในทั้งจักรวาล ในระดับควอนตัม การวาร์ปของจิตในสนามพลังเร้นลับไม่มีที่สิ้นสุดของจิตวิญญาณได้เชื่อมต่อกับจักรวาลและบรรลุความจริงแท้ทั้งหมด ความลับก็คือชีวิตเป็นพลังงานสูงสุดแห่งจิตวิญญาณและจิตวิญญาณคือพลังงานสูงสุดแห่งจักรวาล เมื่อเราถ่ายทอดสนามพลังความไม่มีที่สิ้นสุดแห่งความรู้แจ้งคือความลับอันรู้แจ้งในตัวมันเองแล้ว ความไม่มีที่สิ้นสุดก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับอนันตจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรมนิรันดร์เป็นหนึ่งเดียวกับการบรรลุถึงธรรมชาติแห่งชีวิตอันสูงสุดที่เรียกว่า Enlightenment หรือการตรัสรู้นั่นเอง ความรู้สึกนั้นแหละที่แผ่ซ่านมาสู่หัวใจของเรา เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติของจิตและเป็นหนึ่งเดียวกับความเร้นลับ เป็นหนึ่งเดียวกับความจริงอันบริสุทธิ์ของเราคือสัจธรรมเที่ยงแท้ที่เป็นอมตะนิรันดร์กาล ขอเพียงให้พวกเราทุกคนได้รับรู้การสั่นสะเทือนของชีวิต ขอเพียงให้พวกเราทุกคนรับรู้การส่งรหัสสัญญาณการสั่นสะเทือนครั้งนี้จากจุดเริ่มต้นและไม่มีที่สิ้นสุดไปทั่วทั้งจักรวาลจากจุดเริ่มต้นในวินาทีนี้และจะไม่มีที่สิ้นสุดไปทั่วทั้งจักรวาล สัจธรรมนิรันดร์ทั้งหมดนี้ คือธรรมชาติสูงสุด แห่งการแผ่ซ่านไปทั่วทั้งจิตวิญญาณ สู่ปัญญาและความรู้แจ้งในตัวมันเอง เราได้เข้าถึงธรรมชาติและสัจธรรมนี้แล้ว ขอให้มันฝึกฝนและปฏิบัติ เพื่อให้จิตวิญญาณของเราทุกคนได้บรรลุถึงธรรมชาติสูงสุด และค้นพบชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ ทั้งโภคทรัพย์ และอริยทรัพย์ ค้นพบวิธีการใช้ชีวิตบนโลกด้วยการค้นพบสัจธรรมในตัวเอง ค้นพบกระบวนการสั่นสะเทือนบิ๊กแบงที่เกิดขึ้นในเซลล์ที่เราเรียนรู้ร่วมกันอยู่นี้ การสั่นสะเทือนที่เกิดจากการบิ๊กแบงในระดับเซลล์เป็นจุดเริ่มต้นวิวัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ของจักรวาลและมนุษยชาติโดยฉับพลัน เพราะเริ่มต้นการค้นพบธรรมชาติสูงสุดในตัวเอง เป็นจุดเริ่มต้นของการบรรลุสัจธรรมอย่างง่ายดายที่สุด เป็นการค้นพบกระบวนการบรรลุธรรมชาติ ความเป็นหนึ่งเดียวแห่งจิตวิญญาณและจักรวาล โดยที่จิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนั่นเอง ขอให้พวกเราฝึกฝนและปฏิบัติการเรียนรู้นี้ไปอย่างน้อย 21 วัน แล้วเราจะได้ค้นพบกับการเชื่อมต่อ เชื่อมโยงจิตวิญญาณและจูนจิตใต้สำนึกของเรากับจักรวาล ประสบการณ์ที่วิเศษอันเร้นลับมหัศจรรย์นี้ จะทำให้พวกเราทุกคนสามารถใช้ชีวิตของการเป็นมนุษย์บนโลกนี้อย่างมีความสุข